พลัมนะครับ พลัมกั๊ฟรูบี้ ก็คือต้นนี้นะครับ ต้นนี้ครับ อันนี้คือทรงพุ่มมาครับ อันนี้ปลูกประมาณปีกว่าๆนะครับ กั๊ฟรูบี้ มันออกดอกมาหลาย หลายรอบแล้วนะครับ ตั้งแต่ตั้งแต่ ธันวา แต่ว่ามันออกมาจำนวนน้อยเล็กๆซึ่งผมมองว่าจริงๆแล้วมันมันยังไม่ครบอายุนะครับ จริงๆกั๊ฟรูบี้ถ้าเกิดว่าเราปลูกเนี่ย เอ่อ มันสามารถจะติดลูกได้ตั้งแต่อายุ สองถึงสาม ปี คือสาม สาม ปีนี่น่าน่าจะ น่าจะชัวร์ขึ้นนะครับ แต่ว่าอายุต้นของผมตอนนี้นะคือปีกว่าๆ แต่ว่ามันก็เริ่มออกดอกแล้วนะครับ อันนี้คือลักษณะใบนะครับ นะครับ ใบ อันนี้คือเราไม่ได้ใช้ อ่า อันนี้แมงเต็มเลยครับ อันนี้ไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงนะครับ ปล่อยแบบ ธรรมชาติเลยครับ แมงเต็มเลยครับ แต่ว่าก็ใช้ปุ๋ยเคมีนะครับ เพราะว่าผมมองว่า ไม้เมืองหนาวเนี่ย เราอาจจะต้องใช้ ปุ๋ยเพื่อที่จะทำให้มันสะสมอาหารนะครับ แล้วก็จะได้มีดอก มีผล อันนี้เรามาดู ดอก กั๊ฟรูบี้กันนะครับ ชีวิตนี้จริงๆผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ทางนี้ดีกว่านะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ มันจะอันนี้ครับ แล้วก็มันก็จะมีกิ่งเล็กๆแบบนี้ครับ อันเนี้ย อันนี้ก็คือเตรียม เตรียมที่จะออกดอก นะครับ จริงๆตามกิ่งแบบนี้ครับ มัน มันออกมาตลอดนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้ถ่ายรูปเพราะว่าผมมองว่ามัน มันออกมานิดนึง ก็เลยไม่ได้ถ่าย แต่ว่าวันนี้เป็นโอกาสดี อันนั้นก็อีกดอกหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ นะครับ แล้วก็ฝั่งโน้นครับ ฝั่งโน้นเห็นไหมครับ นี่ครับ มันไม่ชัดแสงมันเยอะ เอ่อ แต่ว่าแค่ แค่มันออกดอกนี่ก็ ก็ดีใจแล้วครับว่า แต่ว่าคิด คาดว่าน่าจะยังไม่ติดผลนะครับ เพราะว่ามันยังไม่ ไม่ครบอายุ แล้วก็จริงๆไม้พวกนี้เนี่ย มัน นอกจากที่เราจะต้องสะสมอาหาร เอ่อ อากาศ แล้วมันจะต้องอยู่กับจากการตัดแต่งกิ่งนะครับ แต่ว่าอันนี้ของผม ผมไม่ได้ทำอะไรเลย นะครับ อันนี้ก็ต้องศึกษา กันไปเรื่อยๆนะครับ ไม่เห็น นี่ นี่ครับ อันนี้ครับนี่ครับ แล้วก็ อันนี้มันเตรียม อันนี้คือกั๊ฟรูบี้นะครับ ยังไงก็มาลุ้นกันนะครับ อาจจะเป็นปีหน้าหรือสองปีข้างหน้านะครับจะติดลูกไม่ติดลูก ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ สำหรับ คนตัวเล็กๆในการทำคลิปเพื่อจะ ให้ทุกท่านได้ชมนะครับ พิสูจน์กันไปด้วยกันครับว่า ภาคใต้สามารถจะปลูกไม้พวกนี้ได้ไหม นะครับ